สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปวิเคราะห์มวย คู่ระหว่างก้องศึก แฟร์เท็กซ์นะครับกับเมืองไทย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ซึ่งจะมีโปรแกรมชกกันในวันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม 2567 นะครับในศึก one ลุมพินี 84 นะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์มวยนะครับเราก็มาดูประวัติของทั้งคู่นะครับสถิติของทั้งคู่นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับมาดู ส่วนของก้องศึก แฟร์เท็กซ์นะครับ อายุ 24 ปีนะครับสูง 170 เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมนะครับ สถิติ 4 ไฟต์นะครับล่าสุดของก้องศึก แฟร์เท็กซ์นะครับ แพ้คะแนนไม่เอกฉันท์นะครับ เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ ในศึกลุมพินี 43 นะครับ ชนะคะแนนเอกฉันท์ เพชรสุขุมวิท บอยบางนานะครับในศึกลุมพินี 53 นะครับ ชนะคะแนนเอกฉันท์ โจอาคิมอูลากีนะครับ ในศึกลุมพินี 72 นะครับ แล้วก็ไฟสุดท้ายไฟล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับในศึก one ลุมพินี 77 นะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูทางด้านเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับขุนศอกผีดิบนะครับ อายุ 30 ปีมีส่วนสูง 172 เซนติเมตรนะครับ 4 ไฟล่าสุดของเขานะครับแพ้ TKO นะครับนิโคคารินโรนะครับในศึก ลุมพินี 22 นะครับชนะคะแนนเอกฉันท์ ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะในศึก ลุมพินี 34 แพ้คะแนนเอกฉันท์นาบิลอานานในศึก ลุมพินี 46 แพ้คะแนน ไม่เอกฉันท์นะครับนักรบแฟร์แท็กนะครับในศึก ลุมพินี 58 นะครับ ถือว่าเป็นไฟสุดท้ายที่ชกกับนักรบแฟร์แท็กก็สูสีนะครับในไฟนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับต่อยได้ดุเดือดนะครับการวิเคราะห์คู่มวยคู่นี้นะครับก็จะมี 5 หัวข้อด้วยกันนะครับที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับ หัวข้อที่1นะครับน้ำหนักหมัด ศอกนะครับท่านผู้ชม ความอึดของคางนะครับ หัวข้อนี้ก็สำคัญมากนะครับถ้าคางบางคางเปราะนะครับ ก็ โดน ไม่หนักมากนะครับก็ร่วงได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หัวข้อที่3นะครับความอึดของหน้าท้องช่วงลำตัวนะครับหัวข้อที่4รูปร่างช่วงชกนะครับหัวข้อที่5จังหวะฝีมือนะครับในการออกอาวุธนะครับท่านผู้ชม ก็มาดูหัวข้อที่1นะครับน้ำหนักหมัด ศอกของทั้งคู่นะครับส่วนของ ก้องศึกแฟร์เท็กซ์นะครับถือว่ามีน้ำหนักหมัดที่ใช้ได้นะครับแล้วก็มีศอกนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับ มาดูส่วนของเมืองไทยนะครับ พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ก็ถือว่าน้ำหนัก หมัดก็สูสีกันนะครับส่วนศอกจะเหลื่อมกว่านิดๆนะครับถือว่าน็อกคู่ต่อสู้มาเยอะนะครับ ในหลายไฟต์นะครับในการชกมวยไทย5ยกนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักศอกของ เมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมก็ถือว่าสะกดคู่ต่อสู้น็อกนับมา หลายครั้งนะครับ ขุนศอกผีดิบนะครับ ผมให้เมืองไทยนะครับ18คะแนนให้ทางก้องศึก16คะแนนนะครับ หัวข้อที่2นะครับความอึดของคางนะครับ ก็ถือว่าดีทั้งคู่นะครับ ในส่วนของเมืองไทยนะครับ เหลื่อมๆอยู่นิดๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าโดน หมัดศอกของยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะไปนะครับก็ถือว่าไม่ร่วงนะครับมีอาการ เล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับผมให้19คะแนนนะครับ ของเมืองไทยนะครับในก้องศึกนะครับผมให้18คะแนนนะครับ มาดูหัวข้อที่3นะครับความอึดของหน้าท้องและก็ช่วงลำตัวนะครับ ก้องศึกหน้าท้องเป็นอย่างไรนะครับใน การชกกับเพชรสุขุมวิทนะครับก็มีอาการนะครับมีอาการ ท้องบาง โดนแล้วก็ อ่อนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับโดนนับ8ไปนะครับในการชกกับเพชรสุขุมวิทนะครับในไฟนั้นนะครับ ในส่วนของเมืองไทยนะครับก็ถือว่าหน้าท้องก็ดีนะครับ ดี โดนและไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่นะครับผมให้คะแนน เมืองไทยนะครับ19คะแนนนะครับผมให้ ก้องศึก18คะแนนนะครับมาดูรูปร่างช่วงชกนะครับ รูปร่างช่วงชกของทั้งคู่นะครับ ส่วนสูงก็ไม่ต่างกันมากนะครับ เมืองไทยสูงกว่า2เซนนะครับ คือ172เซนนะครับก้องศึก170เซนติเมตรนะครับ ผมให้ทางเมืองไทยนะครับได้เปรียบช่วงชกอยู่18คะแนนนะครับ ส่วนก้องศึกนะครับให้17คะแนนนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจังหวะฝีมือในการออกอาวุธนะครับ ก็ถือว่าทางด้านของก้องศึกนะครับเป็นนักมวยที่ถอยทำนะครับ คอยสกัดเตะนะครับลูกเตะก็ถือว่า สุดยอดเหมือนกันนะครับสำหรับก้องศึกนะครับเตะสกัด ก็มีเข่า ในด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าการออกอาวุธของก้องศึก จะดีกว่านิดๆนะครับจังหวะฝีมือดีกว่านิดๆนะครับ ในส่วนของเมืองไทย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ90%ที่ผมชมทุกไฟนะครับของ เมืองไทยนะครับใน ONE Championship นะครับ จะเป็นนักมวยเดินเข้าทำมากกว่านะครับ มวยเปิดเกมมากกว่านะครับ จังหวะฝีมือก็อาจจะเป็นรองนะครับในการออกอาวุธนะครับผมให้ทางเมืองไทยนะครับ17คะแนนนะครับผมให้ทางก้องศึก18คะแนนนะครับ เมื่อรวมคะแนนทั้ง5หัวข้อเข้าด้วยกันนะครับ ทางก้องศึก นะครับ ได้87คะแนนนะครับทางเมืองไทย ได้90คะแนนนะครับก็ถือว่าเมืองไทย ใน5หัวข้อนะครับ ที่วิเคราะห์มานะครับได้เปรียบอยู่นะครับ4คะแนนด้วยกันนะครับ ถือว่าคู่นี้นะครับ ถ้าก้องศึกไม่ถอยมากนะครับแลกกับเมืองไทย ผมว่าคู่นี้นะครับสนุกดุเดือดแน่ๆนะครับสำหรับในไฟนี้นะครับ ในส่วนของก้องศึกนะครับฟอร์มสดมากๆนะครับ3ไฟรวดชนะมานะครับชนะมา3ไฟรวดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับในส่วนของเมืองไทยนะครับ
ก็แพ้มาใน2ไฟสุดท้ายนะครับ แพ้ให้กับนาบิลอานานแพ้คะแนนนักรบแฟร์เท็กซ์นะครับในการแพ้คะแนนนักรบแฟร์เท็กซ์ในครั้งนั้นนะครับถือว่าสูสีมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับแพ้คะแนนไม่เอกฉันท์ด้วยนะครับ ถือว่าต่อยได้สนุกดุเดือดนะครับในการชกกับนักรบ แฟร์เท็กซ์นะครับในไฟสุดท้ายของเมืองไทยนะครับ เมืองไทยในไฟนี้นะครับจะจุดสถิติของก้องศึกที่ชนะมา3ไฟรวดได้หรือไม่นะครับ แล้วก็เมืองไทยเองนะครับก็ไม่อยากแพ้3ไฟรวดนะครับท่านผู้ชมนะครับมาสู้แน่ๆนะครับ ถ้าก้องศึกไม่หนีมากนะครับถ้าแลกกันกับเมืองไทยผมว่าคู่นี้ สนุกดุเดือดนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าคู่นี้ใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับใครจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับช่วยคอมเมนต์เข้ามานะครับ
ส่วนตัวมวยคู่นี้นะครับผมให้ทางด้านเมืองไทย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ได้เปรียบนะครับน่าจะ ชนะไปอย่างสนุกดุเดือดนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ